นี่ต่อไป Rhino แรด แอฟริกา ไปเดินครับเดิน
เดินดูแล
ไปดูแรดแอฟริกา แรดใหญ่
คุณขอบคุณ
ไปดูอะไรครับ น้ำตังไปดูอะไรครับ
ไม่เป็นดูแล
ไปดูแรด แรดภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ไล่หนู
Rhino ป้าดูแรดโอเค Rhino
ว้าวมาเจอ
ให้อาหารแรดแล้วลูก แรดมีเขาเขายาวเลย โอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย มันมีขู่ด้วยลูก <laughs> โอ้
นั่นเลย
แรดมันแย่งอาหารลูก
จะให้กัด
อืมมันมันแย่งอาหาร มันแย่งอาหาร
จะให้กัด อะไร
ให้มันกินฝั่งนี้
แค่มาไหน
มาฝั่งนี้ลูก เฮ้ยมันมาแล้ว มันขู่ลูก <laughs>
เข้าไปได้มันไหม
ตัวใหญ่มากเลยลูก
เฮ้ย
แรด ไปไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้
แรดดีไง แรดมีไง
แรดมีเขาเห็นไหม
แรดมีเขา
แรดมีเขาใหญ่
มีเขาไง
เขาใหญ่เลย มีเขาใหญ่ โอเค
ไปดูช้าง
ไปดูไหนครับ ไปดูไหนครับ
ไปดูช้าง
โอเคป่ะไปดูช้าง ไปไปดูฟลามิงโก้ก่อนลูกเนี่ยฝั่งนี้ฟลามิงโก้ เรียกแม่สิแม่ครับ ดูฟลามิงโก้
ดูฟลามิงโก้
ไปดูฟลามิงโก้ก่อน อันนี้แรดไงเนี่ย ไปถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปกับแรด มาถ่ายรูป
ไป
ตั้งขึ้นไปถ่ายรูป เอาไปจับเขาแรดสิขึ้นไป เอาขึ้นไปขึ้นไป แล้วพ่อถ่ายรูปให้ เอาจับจับ
บาบา
ไหน
ไว้ชน
เอาชนโอเค ไปมาดูฝั่งนี้ฟลามิงโก้ก่อน
นะครับดูฟลามิงโก้
อ๋อแม่เรียกแม่สิแม่ครับเรียกฟลามิงโก้
นะครับ
แม่ครับมาดูฟลามิงโก้
ดู นะครับดูฟลามิงโก้
โอ้ มา ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้
ฟลามิงโก้มุ่นนะ
ฟลามิงโก้มุดน้ำ มาถ่ายรูปไหมลูก
ดู
มาถ่ายรูปให้
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้ว่ายน้ำ มุดน้ำมันเล่นน้ำเห็นไหมนะ ยืนตรงนี้ เห็นไหม โอ้ฟลามิงโก้ ชูมือสิจับมือฟลามิงโก้สิ